สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับที่กำลังรับชมช่างอุดครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง งานซ่อมอลูมิเนียมคือเก่าล่ะครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่เป็นฝาเกียร์เลยพี่น้อง ฝาเกียร์ ของรถยนต์รถบรรทุก รถหัวลากนี่พี่น้อง เอามาหยังว่าตินะครับ เกลียวรูดนะครับเกลียวรูด1 2 3 4นะครับ เกลียวรูดเกลียวแตก อันนี้แตกหายไปเลยนะ อันนี้รูดนะครับ มาแบบสภาพที่ บ่ได้ล้างเลยพี่น้อง มาแบบดำๆเนาะงานช่างก็คือว่าแหละพี่น้องมันก็บ่คือเฮ็ดธนาคารงานธนาคารก็ว่าไปอย่าง เกี่ยวมันรูดครับเกี่ยวมันรูดนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะมีรูเนาะคันประกบนะครับ ไล่ไปไล่ขึ้นมาเนี่ยแหละ เนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณนี้ มี ดีที่เราบ่ต้องเฮ็ดหน้าแปลนเพิ่มนะ เพิ่นมีรู4รูมาแล้วนะครับ มันก็เหลือขั้นตอนเดียวคือเราต้อง เชื่อมปิดรู อันนี้ทะลุเลยเด้ อันนี้ทะลุเลย เชื่อมปิดรูนะครับเชื่อมปิดรู1 2 3 4เพื่อนช่างอาจจะเกลี่ยออกก็ได้เนาะเกลี่ยนะครับเกลี่ยออกแล้วก็เชื่อมขึ้นมาใหม่ เกลี่ยหมดทั้ง4รูแล้วเกลี่ยทิ่มนะครับถ้าตีปอกเราคือสิบ่ไหวดอกมัน ตีปอกมันรูดมันหลวมมากแล้วเนาะ มีวิธีเดียวเราต้องเชื่อมถมใหม่ ผมก็สิใช้วิธีเอา เปิดตรงนี้ทิ่มแล้วครับ เปิดตรงนี้ทิ่มแล้วก็เชื่อมขึ้นมาใหม่เนาะ เปิดหลายคนอาจจะใช้หินเกลี่ยเนาะบางคนก็ใช้ แก๊ส เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาแก๊สดีกว่าครับแก๊สเปิดเคลียร์ทิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเกลี่ยหรือสิใช้วิธีใดนะครับการเปิดแผลก็ได้ ครับผมเปิดแผลเราก็ประมาณนี้นะ เปิดแผลเราก็ประมาณนี้นะครับผม การเปิดแผลแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับมันทำความสะอาดคราบน้ำมันออกไปนำ นะครับ เข้าแกนเพิ่นก็ ร้อนอยู่ก็บ่ปานใดนะครับ พอดีเป็นแบบมันจะบ่ได้คดได้บิดนะครับผม ผิดถูกประการใดก็เพื่อนช่างแนะนำมาได้เด้อครับเด้อ ผมอาจเฮ็ดมันอาจจะบ่ถูกต้องนะครับแต่ว่าคันเพื่อนช่างมีวิธีดีกว่านี้ก็แนะนำมาแหน่ก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็เสียงดังเล็กน้อยครับ เนาะเอาไว้ส่ำนี้กันครับเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะคลิปหน้ายังว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ เสียงดังเล็กน้อยครับผม